ไซส์เล็กมากเลยครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ก็ ส่งนิดเดียวนะครับ ส่งนิดเดียว กินแทบไม่รู้ตัวเลยครับ กัดนี่นะครับ กบยางแก้คันนะครับ กบยางแก้คันสีเขียวนี่นะครับ อมเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับผม เล็กจริงๆ ดูครับ กินแบบ คาปากเลยครับแบบนี้ สุดยอดมากเลยนะครับ กบยางแก้คันครับผม สีเขียวครับผม ฝากไปด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ก็เล็กเกินก็เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ชุบ อุ้ยอุ้ยหล่น โอเคครับผม ปล่อยเรียบร้อย